ตอนแรกก็จะเปลี่ยนแค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้
เอ้าเหรอครับ
ใช่ตอนนี้เป็นกี่ตัวแล้วเนี่ยสี่
อืม สี่ตัวแล้วครับผม
รู้สึกว่ามันมีแต่ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่า
และนี่ก็เป็นสะดวกซักอีกสาขาหนึ่งนะครับชื่อว่า FUNNYBUNNY ลูกค้าทำแฟรนไชส์ของตัวเองนะครับก็มีคนมาซักแล้วก็อบผ้าตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่าเครื่องที่ลูกค้าใช้เป็นเครื่องยี่ห้อและรุ่นไหนนะครับ ก็จะมีคนซักผ้าอบผ้าตลอดเวลานะครับอันนี้จะเป็นเครื่อง SpeedQueen แหละครับอ่าเป็นซักล่างอบบนนะครับผม
ค่ะชื่อบิวค่ะเป็นเจ้าของร้านสะดวกซัก FUNNYBUNNY ค่ะอยู่ตรงเอ่อหลังอินเด็กซ์เส้นบางนาตราดค่ะตอนนี้เข้าปีที่สามแล้วค่ะ
ปัญหาที่พบเยอะที่สุดเลยครับพี่สำหรับเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าที่ใช้งานเนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรครับ
ปัญหาการหยอดเหรียญค่ะเหรียญค้าง เหรียญติดอะไรแบบเนี้ยค่ะหยอดเร็วเกินก็ติดหรือ
รู้จักกับเราได้ไงครับทาง KOKOLEE เนี่ยครับ
คือรู้จักผ่าน Facebook ค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีการยิง ad แล้วก็พี่เห็นเราจาก Facebook ใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็วันนี้พี่เปลี่ยนสล็อตที่ร้านกี่ตัวครับ
ตอนแรกก็จะเปลี่ยนแค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้
เอ้าเหรอครับ
ใช่ตอนนี้เป็นกี่ตัวแล้วเนี่ยสี่
อืม สี่ตัวแล้วครับผม
รู้สึกว่ามันมีแต่ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่า